ต่อไปตัวต่อไป
ห้า
โอเค โอเคจ้า
ห้า ห้า
โอเคจ้า
ห้า
โอเคจ้า โอเคจ้า หนึ่งสองสาม
วันนี้เราจะมาแกะกล่อง
Space Molly
เอ
โอเค
โอเค
แล้วก็เราจะเริ่มจากตัวไหนดี
วันนี้เรามี ใช่ เรามีสามตัวก็คือตัว Patrick Star ในเรื่องของสปองบ๊อบใช่
สปองบ๊อบอ่า
แล้วก็มีเป็นแพนด้า
เราซื้อมาในราคาปกติเลย ซึ่งตัวนี้นะ พอเข้าไทยปุ๊บ ตัวนี้ไปหมื่นหกนี่หน่อยซื้อมาประมาณห้าพันห้าอะไรประมาณนั้น แล้วก็ตัวอื่นๆด้วยแต่อันนี้ราคาแบบไปไกลไปไกล
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ก็ไปไกล
อันนั้นก็ไปไกลละเก้าพัน
ใช่ อันนี้ก็ไปไกล โอเคตัวนี้หนูดีจะเป็นคนขอเริ่มเปิดตัวนี้
เรามาดูกัน
โอเค หนูดีจะเปิดตัวนี้นะ
และนี่เหรอ
ได้ไม่เป็นไร หนูดียืนเลย โอเค โอ้อันนี้เป็นเหมือนเซอร์ไหมโอ้โห
ไหนดูซิ ไหนดูซิ อ๋อ
โอ้
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
น้องอ่ะโชว์กล้อง
น้องไม่มีหน้าเพราะมันใส่หมวกอยู่ไง
นี่ไง
โอ
โอ้
้
น้อง อุ๊
อ่าเป็นบัตรทอง
สวยจังเลยขอดูหน่อยนะโชว์หน่อยค่ะนี่มันเป็น
โชว์กล้องหน่อย
ผ่านเหรอเหรอ
Mega Space Molly นี่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น
นี่แพทริกสตา ร์
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาสติก Patrick Star โอ้โหเป็นสีทองสวยมาก
อืมดูอันนั้นสิ
เอายัง
ไปแล้ว
หนูดีเปิดหนูดีเปิดกล่องนี้ขึ้นมา โอ้โห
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 น่ารักไหม
อุ๊ย
น้องเปิดหน้า โชว์หน่อย โชว์หน่อยแอนดี้เอ้ยหนูดีเปิด
เออ
โอ้
น่ารัก
น่ารักปะ คารินไม่ค่อยแน่ใจว่าน่ารักไหม
โอ้ดูถุงมือน้อง
อ่า
นี่ไง ปืน เสียบปืนหน่อย ให้พี่หนูดีเสียบปืน ให้หนูดีเสียบปืนให้หน่อยค่ะ โอเค เปิดเลยนะ นั่นน่ะ
นี่
นั่นน่ะ
เดินดูดิโอ้อันนี้ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ ปิดได้นี่
อ่าตัวต่อไป
อ่า
ตัวต่อไป
อ่า
โอเค โอเคจ้า
อ่า อ่า
โอเคจ้า
อ่า
โอเคจ้า โอเคจ้า ตัวต่อไปเลยจ้า
ตัวไหนก่อน
แพนด้า ตัวนี้
อ่ะ
อ่า
อ่ะ ให้แสนดีบ้าง แสนดีเลือกบ้าง
อ่านกันตรงนี้
อ่ะ แสนดียืนเลยค่ะ แสนดียืนแกะเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นเอ่อ
X กับ
X กับศิลปิน
ใช่ศิลปิน
อ่า
ดำเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
เหมือนเดิมแต่อันนี้เป็น
แต่ข้างหลังเป็นลายแบบนี้นะ พร้อมยัง พร้อมยัง
ดูดิดูดิดูดิ
หนึ่ง น้องดึงขึ้นตรงนี้สิ น้องดึงตรงนี้ น้องดึงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม
โอ้
ว้าว
เท่ไหม
น้องโชว์กล้อง น้องโชว์กล้อง
เท่ไหม
โชว์กล้อง โชว์กล้อง
อ่า King Treasure โอ้
อืม อ่ะน้องใส่ปืนน้องใส่ปืน
เท่ไหม อ่าให้น้องดูบ้าง
อ่า โชว์
อ่าโชว์เขานี่น่ารักไหมตัวนี้ดีมากเลยเท่
สวยจริง
อืมอ่ะลาลินดูไหมดูไหมเปิดหัวไหมโอเคตัวนี้
จบไป ตาลาลินเปิดแพนด้า
ลาลินเปิดแพนด้าเหรออ่านี่ไม่ตรงกลางต่อไปเป็นแพนด้าลาลินมา
เนี่ย กิน
อ่า
เอาไว้ข้างวางไว้
ลาลินยืนบนเก้าอี้เลยอ่าแกะ
จำคำผูกมัน่ได้ก็ได้
นี โอเคอ่านี่ไลเซอร์
เออมีการ์ดเหมือนกัน อ่าให้ลาลินดึงบ้าง
ให้น้องแกะให้น้องแกะ
ให้ลาลินดึงตัวนี้บ้าง
อ่าลาลินดึงตัวนี้ลาลินดึงตัวนี้
หนึ่ง สองสาม
สองสาม
ดึงขึ้นเลยค่ะ
โอ้
ว้าว
มันลายมันสวยมาก
เป็นแพนด้า
นี่
เลย
โอ้
โอ้
อันนี้ดำมิด
เป็นไง ลาลินเป็นไง
สวยมาก
เท่ไหม
โห รายละเอียดมันแบบ
อ่าลาลินลองเปิดหน้าดูสิเฮ้ยน่ารักไหม
โอเค โชว์กล้องโชว์กล้อง โชว์กล้อง
น่ารักไหมโอเค
งานละเอียดมาก
อ่ามา นี่อะไรจรวดไงเครื่องพ่นไงเบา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 เอามาตั้งรวมกันซิสามตัวอ่าโอเคโอเคสามตัวนี้ใครชอบตัวไหนที่สุดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับก่อนหนึ่งสองสามโอ้ลลินกับแสนดีชอบแพนด้าหนูดีชอบแพทริกโอเคนี่นะง่ายง่ายที่สุดก็คือวิธีการหนึ่งนะที่คุณเวลาคุณอยากทำอะไรบางคนนะไปนั่งบังคับลูกว่ามานั่งทำนี่สิทำไมไม่ทำอะไรทำไมไม่ทำนั่นทำไมไม่ทำนี่ไม่มีทางหรอกที่เขาจะทำนะยิ่งคุณบังคับยิ่งไม่มีทางทำเด็ดขาดวิธีเดียวก็คือพยายามหาอะไรที่แบบ
อืม
น้องจะยิงมอนเตอร์
matching กันอะเอาความชอบอย่างเด็กๆชอบการ์ตูนชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราชอบอะไรหาพยายามเอามา matching กันแล้วทำร่วมกันอย่าสั่งให้ใครไปทำเพราะคุณยังไม่ชอบเลย
อืม
นึกออกป่ะหาความสนุกความสุขร่วมกันแล้วทำด้วยกันอันนั้นคือดีที่สุดมากกว่าแค่ทำออนไลน์คือโอ้โหคุณสร้างความทรงจำในครอบครัวร่วมกันเออแต๊กอะไร <laughs> นั่นแหละคุณสร้างความทรงจำร่วมกันอันนั้นสำคัญกว่าแล้ววันหนึ่งเขาเขาโตขึ้นนะหนูดีบอกว่าอะไรนะมีเพื่อนมีเพื่อนดูอยู่ด้วยใช่ไหมดูคลิปพี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ลาลินล่ะทักทายเพื่อนลาลินชื่ออะไรบ้างอืมหนักเลยวันนี้หนักเลยโอเคเรามาอัดคลิปกันประมาณนี้เอาง่ายๆนะเนี่ยแบบรับเด็กๆมาคือเพื่อแบบเรามีกิจกรรมร่วมกันนะหาอะไรทำกับเขาแต่ว่าก็กลายเป็นคลิปได้ด้วย
ใช่ให้
ให้เขาได้ฝึกเป็นเรื่องเคยชินกับการที่มีกล้องพูดกับกล้องเป็นเรื่องเคยชินก็ได้ตอนแรกอาจจะแบบเขินๆหน่อยเดี๋ยวทำไปเรื่อยก็ชินเพราะฉะนั้นแค่นี้เองคุณจะ spend time ที่แบบโคตรจะคุณภาพได้อะโอเคไหมทุกคนเราไปแล้วดีกว่าอย่าลืมกดอะไร
กดแชร์
ดูดูกันเยอะดิอย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมกด แชร์
กดอะไรอีก
subscribe
กดอะไรนะลลินกดอะไรนะ
กดไลค์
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 กดแชร์
กดแชร์
เออ แล้วก็ฝากคลิปหน้าด้วยค่ะ เอออ่ะหนูดีฝากคลิปหน้าด้วยค่ะ
ฝากคลิปหน้าด้วยค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่า
โอเค